โอ้ตื่นเต้นดิพี่ ผมไม่ได้ดูอ่ะ <laughs> ผมยังไม่ได้ดูก็รอดูพร้อมทุกคนนี่แหละก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะเราก็ เหมือนเป็นคนไปถ่ายแต่เราไม่ยังไม่ได้ดูไงถ่าย3 ปีอ่ะ
แสดงว่าเรื่องนี้ก่อนนี้คือภาพยนตร์เอง
ครับผมใช่ครับ ก็เป็นหนังเรื่องแรก แล้วก็เต็มที่มากๆครับ ยากมากด้วยครับ
อ่ะ ที่ผ่านมาปีใหม่ไปเที่ยวไหนมาคะ
ปีใหม่
ปีใหม่สวดมนต์อยู่พระธาตุช่อแฮครับผมก็เป็นวัดที่บวชครับ ก็สงบสงบใจเย็น ดีครับ
ทำไมถึงเลือกไปแบบสวดมนต์ข้ามปีอะไรอย่างเงี้ยคะ
จะ ก็รู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นปีที่สดชื่นนะครับ เหมือนเรามีหนังสือเล่มหนึ่งแล้วเราก็สวด จนเขายิงพลุอย่างเงี้ยครับซึ่งก็สวดไปเรื่อยๆ ก็คิดว่า เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับรู้สึกว่าอยากให้ทั้งปีมันสงบสุขมีแต่สิ่งดีๆครับผม
มันนึกถึงวันเก่าๆที่เราแบบได้เคยไปบวชไหมคะ
นึกถึงครับก็แต่ครั้งนี้เราไปปีใหม่ใช่ไหมมันก็เป็นหน้าหนาวอากาศก็ดีอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นคนละ feel อันนี้เป็นครั้งที่สองของปีละปีหน้าก็อีกรอบหนึ่งแล้วกันครับ
ชวนใครไปสวดมนต์ด้วยหรือเปล่า
มีเพื่อนไปคนหนึ่งครับเพราะว่าเพื่อนๆส่วนมากจะเป็นสายปาร์ตี้ไงก็จะชวนยากหน่อยตอนแรกสี่คนเหลือสามคนเหลือสองคน ก็ปีนี้สองคนปีหน้าอาจจะเพิ่มเป็นสามคนเงี้ยครับ
แล้วปกติเขาดาวน์นี่คือไปสวดมนต์อยู่แล้วหรือว่าเราไปสายแบบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนก็ปาร์ตี้อยู่ครับแต่รู้สึกว่า <laughs> ไปทางธรรมน่าจะ work กว่าครับ
อะไรเปลี่ยนใจให้เราไปทางธรรม
อ่า เออ
ไปทางนั้นน่าจะปวดหัวครับ ไปทางนี้สดชื่นไง
อ๋อ
ไปทางก็ มีอีกหลายวันที่สนุกได้แต่ปีใหม่ก็เริ่มต้นปีที่ดีครับผม
อ่า
อ่ะแล้วไปสวดมาแล้วแบบความรู้สึกมันยังไงบ้างมันสงบมันยังไง
รู้สึกรู้สึก รู้สึกมีพลัง
อ่า
รู้สึกมี แบบว่า มีแบบ มีมวลอะไรบางอย่างอาจจะเป็นเวทมนต์
อ่า
อ่า
สิ่งที่จับต้องไม่ได้
เออ
ก็แต่รู้สึกดีก็พอแล้วครับถ้าใจเราดีทุกอย่างก็ดีครับผม
มันทำให้แบบว่าสมาธิดีขึ้นไหมบางคนก็บอกว่าสวดมนต์บางทีเลย
ใช่เพราะบางทีก็อาจจะคิดว่าแบบเราเป็นสมาธิสั้นหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ไงก็ไปอ่านมาเยอะ มันก็รู้สึกว่าเราโฟกัสบางอย่างได้ดีขึ้นแบบ จดจ่อกับมันได้อย่างเงี้ยครับ ช่วยได้ครับ
อ่ะแล้วปีใหม่แล้วปีนี้แบบ plan ไว้ยังไงบ้างค่ะ
ปีใหม่นี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีมากขึ้นกว่าปีก่อนๆก็พอละครับไม่ได้แบบ ไม่ได้ plan อะไรขนาดนั้น
เราไม่มี list เลยเหรอว่าเราจะแบบ2026จะทำอะไรอยากทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
2026หรอ ไม่ค่อยไม่ได้เป็นแผนขนาดนั้นก็คิดว่า ให้ทุกวันมันดีอะครับก็พอแล้ว
แล้วปี เราแบบว่ามีอัปเดตงานอะไรบ้างไหมคะปีนี้นอกจากแบบเราไม่มีแผนแล้วแบบเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องงานก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ เนี่ยครับแต่น่าจะมีปีนี้น่าจะมีอีกหลายอย่างครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันครับผม
มีสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าปีนี้เราอยากทำมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้อยากทำมาก
แต่ปีที่แล้วเห็นเราไปออกกำลังกายอยู่
ๆปีนี้ก็อยากยังอยากมีร่างทองเป็นของตัวเองครับผมแล้วก็ อยากหาอะไรทำใหม่ๆกิจกรรมใหม่ๆที่เราชอบก็จะ ตะเวนหาแล้วกันครับผมว่าเราชอบอะไร
แล้ว
แสดงคือแสดงว่าปีนี้ก็จะอาจจะได้เห็นร่างทองของเรา
ใช่แล้วครับผมอาจจะไปปั้นเซรามิกหรือทำนู่นทำนี่ไป เล่นกีฬาใหม่ๆหรือปั้นนู่นปั้นนี่ก็ว่ากันครับผม
ก็คือเหมือนหันมาออกกำลังกายมากขึ้น
ใช่ครับดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วรู้สึกว่า ใกล้30แล้ว สักหน่อย เพราะว่าไม่ดูแลตอนนี้ดูแลตอนโตน่าจะยากกว่า ครับผม
แล้วชวนใครไปออกด้วยไหมคะ
อ๋อก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆครับ
อ่า
เราถามเรื่องเออแล้วก็กีฬาสีที่ผ่านมา
อ่าเป็นไงบ้างกีฬาสี
ก็ดีครับก็ตื่นเต้นก็เป็นปีแรก แล้วคิดว่า <laughs> คิดว่า ก็สนุกดีครับก็ปีหน้าก็มีอะไรก็ต้องไปติดตามครับผม
เป็นไงพี่ๆเขาแกล้งไหมคะด้วยความที่เราเป็นปีแรกหรือว่า
โอ้ไม่มีใครแกล้งครับมีแต่ คนแบบว่าช่วยเหลือมากกว่าว่าแบบ
อ่า
เราแบบ ไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าจะม่วนจอยไปไม่มีอะไรไม่มีใครแกล้งครับ
part ไหนที่เรารู้สึกว่าสนุกมากที่สุดเลยในกีฬาสี
part ไหนเหรอ part เชียร์ครับ
อืม
part เป็นกองเชียร์ เชียร์แบบเชียร์ทีมเรา
อ่า
เพราะรู้สึกว่ามันเป็นการแข่งขันอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าทุกคนก็เต็มที่กับการแข่งมากแล้วรู้สึกเชียร์ไปด้วยมันไปด้วย อย่างเงี้ย
เชียร์ใครเป็นพิเศษไหมคะ
ครับเชียร์ทุกคนครับ
อ่า
Lightning Cheetah ครับ